สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่กับช่องแก๊งค์หลอยสี้ chanel
สวัสดีครับผมว่าจอกแลครับ
สวัสดีจ้า น้องเฟิร์นจ้ะเอามื้อนี้เราขึ้นมาสองคนแล้ววะ มื้อนี้เขาขึ้นมาสองคน
ไอ้ลักไปธุระ
คนอื่นเขาหายไปไหนเบิดไอ้บุญเติมดิ
ลุงเติมนอน
<laughs> นอนอันนี้จักโมงแล้ววะ สี่โมงห้าสิบ
นอน ตั้งแต่
นอนตั้งแต่เช้า
เช้า บ่นอนเบิดคืน
บ่นอนเบิดคืน บ่ดีตอน เออ อันดีตอนกลางคืน ตอนกลางเว็นนอนหลับ มื้อนี้มีเมนูหยังน้องว่า
ปลาหมึกครับ
หมึกนึ่งมะนาว เอ้ย เออ หมึกนึ่งมะนาว
บ่แม่น
ว่าในร่างกายอ้ายอิหยังอ้ายอิหยังผิดปกติ
แข้ว
<laughs> ถอดเหล็กแล้ว <laughs> ไปถอดเหล็กมานะจ๊ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปปะลงมือเลยบ่เว้าหลาย ว่ามักหนวดบ่เอาเอาให้ อืมมึง ปลาหมึกตัวใหญ่ อืม
อร่อยไหมวะ
อืม
อร่อยไหม
ว่ากินผัก อืม เอาหนวดอีกบ่ อืม พยายามบ่หอด อืม จับฉีกเลย บ่ออกว่ะ อืม ว่าไปหนองปลามากอยู่ ม่วนบ่
บ่ครับ
บ่น่าเปิดเรียนเลยเนาะ อืม โอ้ย เห็นแล้วว่า อืม เฮ้ยถอดเหล็กแล้วบ่เกรงใจแล้วเด้ เผ็ด คือกินบ่ปากบ่เว้าเลยวะ อืม น้องว่ามื้อนี้งานวันเกิดไอ้บุญเติม ห้องให้บุญเติมเลี้ยงซะแล้ว อืมมึง โตแบบอืม มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินนำกัน โอ้ย เพิ่นเริ่มเผ็ดละ อืม แซ่บบ่น้องว่า
แบบครับ
อืม โอ้ยผม ลมก็มา
บ่นี่ไม่สูบไปมันบ่แห้ง
อืม ผู้ใดบ่ทันได้เคยกินก็ลองไปเฮ็ดกันนะจ๊ะ อืมแบบ แซ่บมาก มากจนน้องว่าก็สิบ่ค่อยเว้าแหน่ เพราะน้องว่าเพิ่นกินอย่างเดียว เพิ่นบ่เว้า อืม น้องว่าเอาหนวดอีกบ่ เผ็ดบ่ อืม อืม หนวด อืม อืม แซ่บอยู่เนาะน้องว่าแต่เผ็ด หายหน้าหายตา ไปหลาย ไปสู่ป่าเนาะน้องว่าช่วงนี้ แบบม่วนแรง น้องว่าม่วน จนหอบผ้าห่มไปนอนทุ่ง อืม เผ็ดบ่ ไอ้กินน้ำมา กินบ่ อู้ ตา อืม อืม สู้ๆน้องว่า อืม เอาหนวดเรือตัว ไปสิเอาให้ ว่าบ่หัวตก อืม เผ็ดอะ ผู้ใดอยากกินก็ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งนะจ๊ะปลาหมึกนึ่งมะนาวแล้วก็เอาน้ำจิ้มราด อืม มาแต่น้องว่าว่าก็สิบ่ได้เว้าแหน่นะจ๊ะเพราะน้องว่าว่าเขินกล้อง อ่ะน้ำ เผ็ด เอาน้องว่าสู้เขา อืม มีหนวด อืม อืม เดี๋ยวเอาฉีกให้ อีกคนละคน อื้อ อ่ะ ฉีกยากเถอะวะ มึงเมื่อย โอ้แบบเผ็ดแห้งพี่น้อง อืม เผ็ด โอ้เผ็ดแฮะ <laughs> บ่เว้าแล้วเด้บัดนี้เผ็ด ว่าอวยพรงานวันเกิดให้บุญเติมแหน่ อวยพรเป็นบ่ <laughs> ฝากไปถึงพี่บุญเติมนะคะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday to you เจอกันอีก ขอให้มีความสุขมากๆให้ดีเมียหลายๆคนเนาะว่ะ <laughs> ให้ลำลำรวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่บุญเติม จบนี้คลิปนี้ไปกันสิให้บุญเติมไปเลี้ยงหมูกระทะ <laughs> เพราะวันนี้วันเกิดไอ้บุญเติม อืม เผ็ดปะ
เสร็จแล้ว
ไอ้กับเผ็ดด้วยกัน โอ้ <laughs> ขอ ขอโทษจ้ะ น้องว่าอิ่มไป
นะ
ไอ้ก็อิ่มแล้ว ไอ้น้องว่าปิดคลิป ปิดคลิปนะ นั่นน้ำเบิดไปนั่น กินให้เบิดเลย
บอก
อืมเผ็ดแห้ง
No.
ปิดคลิป น้ำตาไหลเหรอ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแก๊งค์หลอยสี้นำเนาะจ้ะ ว่าจาใดที่บ่สุภาพพวกเราสองคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะจ้ะมื้อนี้มาสองคนบ่เว้า บ่มีไผเว้าเป็น <laughs> ถ้าว่าเว้าก็ขอโทษขออภัยนำจ้ะคลิปนี้ก็สิบ่ค่อยเป็นตาเบิ่งปานใด <laughs> เพราะบ่ค่อยเว้า เอาน้องว่า
ปิดคลิป
ปิดคลิป
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้นำนะครับ
สำหรับมื้อนี้พวกเราสองคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย